ค่ะคุณจตุรงค์คะแม้ว่าเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะภายในงานมหกรรมกัญชากัญชงสามร้อยหกสิบองศาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็จะปิดนะคะสำหรับวันนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะแต่พบว่ายังคงมีประชาชนนะคะทยอยเข้ามาร่วมงานจำนวนมากค่ะซึ่งนอกจากบูธของวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่มานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาจากกัญชาแล้วนะคะพบว่าที่นี่ค่ะยังเปิดคลินิกรักษาโรคจากทางกัญชาด้วยค่ะ คลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความสนใจอย่างมากภายในงานมหกรรมกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนที่จัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยและต้องการใช้ส่วนผสมจากกัญชาในการรักษาทางการแพทย์นะคะก็ได้ต่อคิวรับบริการจำนวนมากค่ะ ขณะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงต่างนำผลิตภัณฑ์มาแสดงโชว์ค่ะอย่างเช่นเส้นใยธรรมชาติจากต้นกัญชงนะคะที่มีการนำส่วนของต้นกัญชงมาแปรรูปเป็นเส้นด้ายเพิ่มมูลค่าให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะซึ่งผู้ประกอบการก็เชื่อมั่นค่ะว่าพืชกัญชงกัญชาจะถูกผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีและสามารถสร้างรายได้เนื่องจากเส้นใยของกัญชงนะคะก็มีคุณสมบัติคล้ายกับผ้าลินินที่สามารถระบายอากาศได้ดีและได้รับความนิยมค่ะ
Hemp เนี่ยเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจในโดยเฉพาะสิ่งทอได้นะฮะเพราะว่ามันเป็น material ที่ไม่ใช่ใครใครก็มีบนโลก แต่ถ้า cotton ใครๆก็ซื้อทางอินเทอร์เน็ตโพลีเอสเตอร์ซื้ออินเทอร์เน็ตใครก็ทำได้ แต่ถ้าเป็น hemp เหมือนต้องใช้ความพยายามในการปลูก ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีปลูกได้ทุกประเทศ เราเราแปลว่าประเทศไทยซึ่งมีภูมิอากาศที่ดีเนี่ยมีโอกาสที่จะปลูกพืชตรงนี้และพัฒนาจนกระทั่งเก่ง และมีต้นทุนที่ต่ำ เราจะ อยู่ได้อาจจะสามปีสี่ปีนะฮะ
งานมหกรรมกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนนะคะจัดขึ้นนะคะโดยหน่วยงานภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุขค่ะหลังจากมีการพิจารณาปลดล็อกส่วนของกัญชากัญชงที่มีสาร ซี บี ดี เป็นส่วนผสมหลักนะคะยกเว้นช่อดอกค่ะออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์การศึกษาวิจัยและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะซึ่งก็เป็นการนำมาเป็นส่วนผสมของอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ ค่ะคุณจตุรงค์คะแม้ว่าจะมีการปลดล็อกนะคะบางส่วนของกัญชากัญชงนะคะออกจากกฎหมายยาเสพติดนะคะแต่วันนี้เองนะคะเราก็พบว่าประชาชนนะคะให้ความสนใจ ผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะหลายคนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าผู้ประกอบการนะคะก็อยากจะเรียกร้องให้มีการผลักดันนะคะกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับอาหารและยานะคะควบคู่ไปกับการปลดล็อกส่วนอื่นของกัญชานะคะเพื่อที่จะให้สามารถเดินหน้าในการปลดล็อกกัญชานอกจากการแพทย์แล้วก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ครับ